ลิซ่าเคลื่อนไหวตื่นแล้วนะจ๊ะ มาอวยพรวันเกิดให้กับลูกชายลูก้าแล้วด้วยค่ะคุณผู้ชม โดยเธอค่ะมีการโพสต์ภาพเหล่านี้นะคะ พร้อมกับขึ้นแคปชั่น Happy Birthday to Luca ค่ะ ขอให้หล่อขึ้นขึ้นทุกปีนะคะ กันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม แหมนึกว่านะคะจะลืมลูกชายสุดหล่อไปซะแล้วนะคะ สงสัยว่ายังคงเข้าห้องอัดอยู่หรือเปล่านะ ก็เลยแบบว่าประมาณว่าตื่นสายอะไรแบบนี้นะคะ เอ๊ะหรือว่าจริงๆเนี่ยมีแอบแวะไปถ่าย MV กันด้วยหรือเปล่า เพราะว่าเห็นร้านทำเล็บค่ะ เจ้าประจำของสาวๆ Blackpink นะคะ มีการมาโพสต์ภาพค่ะว่าลิซ่าค่ะไปทำเล็บที่ร้านของเขามาด้วยนะคะ โดยก่อนหน้านั้นเนี่ยลิซ่าก็เคยมาโพสต์รูปภาพไปแล้วนะ แล้วก็พี่จีซูเองก็เคยมาอวดเล็บเท้านะคะ โทนสีเดียวกันเหมือนกันค่ะ โอ้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ อาจจะอยากจะมาบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับการ comeback ด้วยหรือเปล่า อันนี้แอดไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าพี่ซูค่ะ เธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยอดใจไม่ไหวเลยนะ ต้องมาโพสต์ให้กับ Blink ได้ดูกันนะคะ หลังจากที่ทำเล็บเสร็จแล้วอะค่ะ ส่วนข่าวถัดมาอันนี้เป็นผู้บริหารของบุการีนะคะ เห็นมีการเคลื่อนไหวเหมือนกันค่ะ ทั้งคุณเลริโอกาวาซ่านะคะ ผู้จัดการฝ่ายค้าปลีกแล้วก็ค้าส่งนะคะ รวมไปถึงคุณอลิซาเบต้าค่ะ ผู้อำนวยการด้านการสื่อสารระดับโลกนะคะ ต่างก็มีการมาโพสต์โปรโมทลิซ่ากับบุการีค่ะ ในแคมเปญใหม่ของเธอนะที่ไปถ่ายที่โรมนะคะ อิตาลีเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งนะคะอันนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าวันที่ 7 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ บุการีค่ะเขามีการจัดงานบุการี Eden The Garden of Wonder ด้วยค่ะ มีงานแฟชั่นโชว์จิวเวลรี่นะคะ ถึงแม้ว่าคิดว่ามีโอกาสที่ลิซ่าจะได้ไปร่วมงานเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ก็แอบลุ้นอยู่นิดนึงเนาะ เพราะว่าก็เห็นผู้บริหารระดับสูงนะคะของบุการีค่ะ มีการมาโพสต์โปรโมทน้องลิซ่าพร้อมๆกันนะ ก็แอบหวังนิดนึงแล้วกันนะคะแอดก็เห็นมีความเคลื่อนไหวใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ก็เอามาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า